มาแล้ว
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็ขอออกนอกสถานที่นะคะสถานที่นี้ก็ปลอดภัยค่ะเพราะว่าป้าถิ่นของเรานะคะฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะแล้วก็มาช่วยป้าเขาไลฟ์นิดนึงเพราะว่าไม่สามารถไปขายที่ไหนได้อย่างที่ทุกคนทราบนะคะแล้วก็มาที่นี่นะคะมาขายผ้ามัดย้อมบ้านท่าระแนะนะคะก็มีชุดเยอะมากนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้นิดนึงอ่ะนักท่องเที่ยวนะคะก็ยังมาเที่ยวได้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เตรียม standby ที่จะขายแต่ว่าอ่ะก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นเราก็ต้องหยุดพักไปทีเนี้ยก็จะมีแบบนะคะทั้งของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชายเลยในราคาเดียวกันคือ199 บาทค่ะทุกคนค่ะนี่199 บาทเท่านั้นนะคะถ้าใครดูย้อนนะคะก็ทักมากันได้นะคะอยากได้แบบไหนลายไหนเดี๋ยวจะลงภาพให้ย้อนหลังอีกครั้งหนึ่งนะคะเริ่มต้นที่ตัวนี้เลยละกันนี่เป็นแบบเอวผูกตรงตัวนะคะสามารถใส่ได้ทุกไซส์อันนี้เกิดจะเป็น free size เอวใส่ได้ประมาณ ถ้าให้เมดูนี่น่าจะได้ประมาณ34ก็ยังใส่ได้นะคะเพราะว่าตรงนี้ค่อนข้างกว้างมากไม่ต้องผูกเชือกก็ได้นะคะมัดธรรมดาก็ได้นะคะหรือว่าใครเอวเล็กหน่อยอยากใส่ให้พอดีตัวก็รูดเชือกเข้าไปนะคะจะได้ดูผอมเพรียวนะคะตัวนี้เนี่ยจะมีหลายสีเลยมีสี จริงๆมันเป็นสีเดียวแหละก็คือสีของลูกตะบูนนะคะเปลือกลูกตะบูนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเอามาให้ดูก็จะมีหลายแบบเพราะว่าแบบเนี่ยแต่ละตัวก็จะมีแค่แบบเดียวไม่ซ้ำนะคะ เพราะเป็นงาน handmade นะคะถ้าใครชอบทรงนี้นะคะสนใจก็ทักมาได้เลยมี3สีนะคะ3สี3แบบ3แบบไม่ใช่3สีนะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวอาจจะแบบ ให้ทุกคนย้อนดูกันนะคะตอนนี้มีคนดูบ้างไหมเอ่ย มีคนคะน้องไอ
เมื่อกี้สาม
เมื่อกี้3นะคะตอนนี้หมดแล้ว <laughs> ตอนนี้หมดแล้วอ่ะแล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะจะเป็นแบบที่มีตรงปลายอันนี้ตรงปลายไม่มีระบายนี่ตรงอันนี้มีนะคะทั้งตัวเลยทั้งตัวก็คือตั้งแต่ตรงนี้จนถึงสุดลายผ้าเลยมีระบายนะคะตรงนี้จะมีระบายตรงลายผ้าอย่างเดียวนะคะก็199 บาทเหมือนกันค่ะอันนี้ free size นะคะใส่ได้ง่ายๆถ้าอากาศร้อนก็ซื้อไปใส่เล่นได้นะคะ ก็จะเป็นทรงอีกแบบหนึ่งที่ก็ไม่ได้เหมือน เขาเรียกว่าอะไรเสื้อผ้าเสื้อยืดนะคะทั่วไปอย่างที่แม่ใส่เนี่ยจะเป็นชุดยาว นะคะชุดยาวมีหลายตัวมากนะคะ มีหลายตัวมากเป็นชุดยาวตัวนี้คุ้มมากนะคะเพราะว่าผ้าเยอะนะคะ199 บาทไม่ต้องหากางเกงแมทด้วยนะคะก็นี่เลยมีหลายสีหลายแบบนะคะ ใส่แบบชิลๆอยู่ที่บ้านไม่ต้องคิดมากนะคะเพราะผ้าเขาค่อนข้างเบาอยู่แล้วนะคะมีหลายแบบเลยของเมย์ที่ใส่อ่ะตัวสวยสุดแล้วค่ะ <laughs> นะคะ199 บาทสีจะออกเข้มนิดนึงแล้วก็ลายกำลังดีมากเลยส่วนตัวอื่นก็สวยเหมือนกันนะอันนี้จะเป็นเน้นสีขาวเยอะหน่อยนะคะแล้วก็ลายน้อยเป็นลายเขาเรียกว่าลายกระบอกไม้ไผ่ประมาณนั้นนะคะอันนี้ตัวที่1นะแล้วก็ตัวที่2นะคะจะเป็นลายนี้ ลายดาวนะคะจะเป็นที่จริงลายดาวก็เป็นเอกลักษณ์ที่นี่เหมือนกันนะคะเขาบอกว่าที่คิดลายดาวขึ้นมาก็สื่อถึงความสามัคคีความกลมเกลียวนะคะการเป็นหมู่คณะนะคะของที่นี่นั่นเองอันนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ถ้านักท่องเที่ยวมาก็คือไม่มีเหลือเพราะว่าทำใหม่ตลอดอันนี้ก็น่ารักนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยมันเป็นงาน handmade ลูกค้าเข้ามาจะแบบเข้าใจว่าพอมันทำมือแล้วซื้อไปใส่เนี่ยก็มีแค่แบบเดียวนะคะไม่ได้ซ้ำใครอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็นลายกลมๆที่ใช้ยางมัดนะคะ ก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้เนาะ อันนี้จะเป็น4แบบ5แบบรวมที่เมย์ใส่ด้วยนะคะ199 บาท เอายังไม่หมดยังมีอีกถ้าใครชอบลายไหนก็แคปมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ป้าถินนะคะ ส่งให้ <laughs> วันนี้สีเหลืองจะมีน้อยนะคะสีเหลืองมีน้อยเพราะว่า จะทำเฉพาะว่าที่มีนักท่องเที่ยวมาหรือว่ามีลูกค้านะคะอันนี้เป็นลายดาวตรงกลางนะคะสีเหลือง เนาะ แล้วก็เสื้อยืดแบบปล่อยสบายๆมีชายสีเหลืองอันนี้ทรงแบบนี้ใส่ง่ายค่ะ นะคะใครใส่ก็ได้ นะคะ199 บาทบางคนบอกว่าอยากใส่แบบนี้ซื้อแบบนี้ไปเป็นชุดนอนได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้เป็นกางเกง ก็199 บาทนะคะ หรือแบบจะซื้อไปเป็นคู่ใส่คู่กันก็ได้ นะคะแบบนี้ ก็ได้เหมือนกันอันนี้เป็นงานของผู้หญิงอาจจะไม่เยอะมากนะคะแต่งานของผู้ชายคือเยอะมากแต่ใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายก็จะมีอีกอย่างนึงก็คือเสื้อยืด นะคะ เสื้อยืดมีหลายไซส์ นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ XL เลยจะมีตั้งแต่ S จนถึง XL เลยนะคะ อันนี้จะเป็น XL เหมือนกันมีหลายตัว หลายแบบนะคะเสื้อยืดเนี่ยส่วนใหญ่จะขายได้ดีเวลาที่ ไม่เห็นลายผ้านะคะ เพราะว่า บางคนจะบอกว่า เสื้อยืดเนี่ยคนเขาใส่เยอะนะคะ เนี่ยแหละ อันนี้อาจจะแบบเร็วๆหน่อยนะคะโซนเสื้อยืดตรงนี้ นี่ แบบนี้นี่เองทั้งหมดเนี่ยก็คือสีของลูกตะบูนหมดเลย สีของลูกตะบูนหมดเลยตัวนี้จะเป็นไซส์ M สีส้ม
แบบที่แม่ค้าใส่ชุดละเท่าไหร่คะ
199 บาทค่ะ คนถามชื่ออะไรคะ คนถามชื่ออะไรคะ
น้ำอ้อย ใช่ปะน้ำอ้อย
น้ำอ้อยโอเคคุณน้ำอ้อยคะ199 บาทค่ะเดี๋ยววันนี้เมย์ส่งให้ขอบวกค่าส ส่งเพิ่ม30 บาทนะคะ อีกแค่30 บาทนะคะ
มีหลายแบบนี้พี่ลองโชว์ให้เขาดูใหม่ก็ได้น่าจะเพิ่งเข้า
ได้ โอเคเดี๋ยวเมย์ลองให้ดูอีกทีนึงนะคะว่าแบบที่เมย์ใส่นะคะมีลายอะไรบ้างอ่ะมีแบบนี้ นะคะเมย์ก็ถนัดซ้ายซะด้วยสิอ่ะมีแบบนี้นะคะ นี่ให้โดนคู่กันแบบที่หนึ่งนะคะ แบบที่สองแบบนี้นะคะสีขาวเยอะหน่อย นะคะแบบที่สาม จะเป็นลายดาวนะคะนี่ลายที่สาม แบบที่สี่นะคะ นะถ้าชอบแบบไหนก็ทักมาหลังไมค์ได้นะคะแบบที่ห้า นะคะแล้วก็แบบที่หก แล้วก็แบบที่7ก็คือของเมย์เองนะคะลองดูว่าชอบแบบไหนก็ทักมาเดี๋ยวเมย์ย้อนดูทรงผู้หญิงให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเผื่อชอบแบบผูกเอวจะได้มีเอวนะคะมันจะได้แบบเข้าทรงพอดีอันนี้ตัวนี้แบบที่หนึ่งนะคะมีแบบผูกเอว แบบที่สอง นะคะแล้วก็แบบที่สามข้างนี้นะ ก็ทักมาได้เลยนะคะอยากขายค่ะอยากช่วย นะคะก็ได้อุดหนุนคุณป้าๆด้วยนะคะเวลามาทำเขาก็จับกลุ่มมารวมกันทำนะคะแล้วก็ถ้าชอบของผู้หญิงจับคู่นะคะกับคนรักนะคะหรือแฟนหรือว่าเป็นแบบ ซื้อเป็นเซตให้พ่อกับแม่ก็ได้เหมือนกันนะคะ เสื้อของผู้ชายจะมีหลายแบบเดี๋ยวเมย์เริ่มจากเสื้อเชิ้ตดีกว่า นะคะ เสื้อเชิ้ตจะมีหลายแบบเลย นะคะอันนี้เป็นเสื้อเชิ้ตคอปกแขนยาวนะคะเสื้อเชิ้ตคอปกแขนยาวอาจจะแบบดูไม่ค่อยเรียบร้อยนิดนึงนะคะเพราะว่าเพิ่งทำเสร็จนะคะแล้วเมย์ก็มานะคะอันนี้แบบที่หนึ่งนะคะ สีอาจจะเป็นลักษณะสีของลูกตะบูนเป็นส่วนใหญ่นะคะเพราะว่าตอนนี้มีลูกตะบูนให้เก็บได้นะคะ
ลายเดียวกันเลย
แล้วก็ อะไรนะคะคุณป้า
อันนั้นอะลายเดียวกัน
ลายเดียวกัน
เพราะว่าเขาสั่งลายเดียวกัน
อ๋อเขาสั่ง
อ๋อเซตใหม่
รีบ ออเดอร์มานะคะเพราะว่าอันนี้มีคนสั่งนะคะอันนี้ลายเดียวกันเลยนะคะตัวที่หนึ่ง
ห้าตัวหกตัวไม่รู้แหละลายเดียวกัน
อ๋อลายเดียวกันมีคนสั่งเนี่ยค่ะก็จะมีลูกค้าประจำกันอยู่แล้วนะคะ เมย์เคยเห็นนะคะบางชุมชนก็ซื้อเสื้อจากที่เนี่ยไปเป็นเสื้อของชุมชนตัวเองแบบว่าอุดหนุนกันระหว่างหมู่บ้านกับหมู่บ้านอย่างที่ หมู่บ้านเกาะตะแคงเนี่ยเขาก็ซื้อให้ทั้ง ผู้ช่วยแล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านใส่ทำงานด้วยกันก็เป็นทีมเป็นเสื้อทีมอีกแบบนึงนะคะ อันนี้เป็นแบบเดียวกันนะคะเป็นแขนยาว
เขาสั่งได้นะ
สั่งได้คือทุกที่สั่งได้เลยก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่ง
สั่งลายเดียวกันหมดอ่า
เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของจังหวัดตราดนะคะสั่งลายเดียวกันได้หมดเลยอันนี้เป็นเสื้อเชิ้ตของผู้ชาย199 บาทเหมือนกันค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องราคาเลยเพราะว่าของชุมชน นะคะพออยู่ได้ พออยู่ได้พอไม่เหงา อันนี้จะมีไม่มีปกเนาะแต่ว่าจะมีกระดุมตรงนี้นะคะก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งเหมือนกันอันนี้จะชิลขึ้นมาหน่อยอันนั้นจะดูทางการนิดนึงแต่ก็แบบด้วยสีด้วยลายก็ไม่เบื่อดีนะคะอันนี้ก็จะเป็น ตัวที่มีกระดุมเนาะนี่แบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เข้มขึ้นมานิดนึงอกนะคะ48ผู้ชายตัวเล็กตัวใหญ่ใส่ได้เลย นะคะแล้วก็ความยาวเนี่ย ก็ค่อนข้างที่ใส่แล้วก็ไม่ได้ยาวแบบยาวลากนะคะแล้วก็คนสูงก็พอดีพอดีไม่ได้สั้นนะคะ เป็น free size นะคะไซส์มาตรฐานอยู่แล้วนี่นะคะ3ตัวแบบเดียวกัน เนาะ ก็จะมีประมาณนี้อุดหนุนกันเข้ามาเยอะๆนะคะ <laughs> อันนี้อีกตัวหนึ่งอีกลายหนึ่งนะคะ เป็นลายที่มีกระดุมแล้วก็เป็นแขนยาว ของผู้ชายผู้หญิงจริงๆใส่ได้เนาะน้องไอเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบทรงฟรีอะถ้าเราแบบจะใส่เขาเรียกว่าอะไรใส่ไปทะเลแล้วก็ถกแขนเสื้อขึ้นมาหน่อยก็ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะ
ได้
อันนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันใส่แบบโค้งๆเหมือนบางคนก็ใส่เป็นเดรสแล้วก็อาจจะมีเลกกิ้งข้างในหรือว่าเป็นขาสั้นนะคะก็ได้คลุมบิกินี่ก็ได้ถ้าใส่ให้มันไม่เชยมันก็ไม่เชยเนาะ
เก่ง
อ่ะ แล้วก็ ไหนๆก็ยกแบบที่ไม่มีกระดุมขึ้นมาแล้วแขนสั้นเดี๋ยวเมย์ต่อด้วยที่ไม่มีกระดุมแขนสั้นเลยแล้วกัน ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แขนสั้น นี่ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้4แบบนะคะก็สามารถแคปมาเลือกกันได้ อันนี้จริงๆใส่ได้ทุกวัยนะแต่ว่าเมย์อาจจะเห็น คนผู้สูงอายุว่าใส่ทรงนี้บ่อยเพราะว่าหนึ่งก็คือเขาไม่ร้อนตรงคอคอค่อนข้างกว้างเปิดกว้างแล้วก็ตัวใหญ่ใส่สบายส่วนใหญ่ก็จะชอบแบบเสื้อผ้าที่เน้นความสบายความเบาแล้วก็เหมาะกับอากาศบ้านเราก็ตัวนี้ก็แนะนำเหมือนกันค่ะ หรือว่าคุณลุงคุณป้าอยากออกจากบ้านนิดนึงหรือว่าพี่ๆอยากออกจากบ้านนิดนึง ให้ดูไม่น่าเบื่อเกินก็เลือกอันนี้ได้นี่นะคะจะเป็นแขนสั้นที่ใครกลัวร้อนก็ไม่ต้องกลัวนะคะผ้าเบาสบายเหมือนเดิมถ้าเป็นผ้าอะไรนะคะผ้าแบบเนี้ย
ผ้าฝ้าย
ผ้าฝ้ายนะคะเป็นผ้าฝ้ายนะคะ นี่เลยก็เหมาะกับคนไทยนะคะ มีหลายแบบหลายสีใครชอบสีเข้มสีอ่อนก็ลองทักมาได้นะคะ อันนี้จะเป็นแบบสีเข้มนิดนึงอก46 44อันนี้จะตัวเล็กหน่อยนะคะ อก44ก็ไม่ได้ใหญ่มากความยาวก็ตามขนาดอกนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็ออกจะเข้มนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะขาวเยอะหน่อย บางอย่างเนี่ยเสื้อผ้าบางตัวถ้าเป็นมัดย้อมนะบอกตรงๆว่าต้องลุ้นด้วยนะคะ <laughs> ว่าลายจะออกมายังไงอันนี้ก็คือเสน่ห์เนาะ ถ้าสมมุติว่าโควิดมันไม่มีก็คงจะได้เวิร์กช็อปกันที่ชุมชนนะคะทำเวิร์กช็อปก็เคยถามราคาคุณป้าคุณป้าก็บอกว่า250 บาทต่อคนเอาเสื้อไปเลยแต่ต้องจับกลุ่มมานะคะ5คนขึ้นไปพอจะทำไหว นะคะ พอจะต้อนรับได้เนาะก็ได้เสื้อไปด้วยจริงๆก็คุ้มมากเนาะเหมือนแบบมาใช้สถานที่แล้วก็มีวัสดุอุปกรณ์ให้จ่ายเพิ่มอีกคนละ50 บาทนะคะ ก็เป็นค่าเสียเวลาให้กับคุณป้ากับทางกลุ่มไปก็ดีนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเสื้อยืด จริงๆแบบเห็นตัวอย่างมาแล้วอยากได้ลายไหนนะคะ ก็สามารถแจ้งได้เช่นเดียวกัน นะคะ นี่ ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นเสื้อผ้ามัดย้อมของบ้านท่าระแนะเนาะเดี๋ยวจะถ่ายรูปเก็บไว้ให้นะคะเผื่อใครอยากชมนะคะ จะได้แบบชมแล้วก็สั่งซื้อเป็นรูปเอาก็ได้นะคะเผื่อแบบบางท่าน เบื่อไม่อยากแบบเขาเรียกอะไรย้อนดูไลฟ์นะคะ เดี๋ยวก็ดูรอดูรูปภาพเอาเนาะนะคะ โอเค มีคนดูอยู่กี่คนคะน้องไอ หนึ่งคน ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ตอนแรกมีหก
อ๋อ ตอนแรกมี6เลยนะคะ ลายหรือว่าสีอาจจะเป็นแบบสีเดียวนะคะ เพราะว่าน้องสีเหลืองอาจจะต้องรอนักท่องเที่ยว เพราะว่ามันมีเรื่องแสงเรื่องอะไรแบบนี้ด้วย มันอาจจะแบบมีความ drop ลงนิดนึง ถ้าแบบ ทำไว้ค่อนข้างนาน นานในที่นี้หมายถึงแบบนาน 3 เดือนครึ่งปี เพราะไม่รู้ว่าโควิดรอบนี้มันอันตรายมากนะคะ ไม่รู้จะแบบหมดไปเมื่อไหร่เนาะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ แล้วก็มาสั่งซื้อได้ที่ OTOPTODAY ตราดนะคะ ได้เลยเนาะ โอเค วันนี้บ๊ายบายค่ะทุกคน